สำหรับการแนะนำในการเจริญพระกับฐานวันนี้ก็ยังขอนำมาปฏิบัติธรของท่านบูเท่าเมื่อเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางการปฏิบัติหรือการท่งกำลังใจแต่แต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายหรือว่าพระโยคาวาจรทุกท่านอย่าลืมคุมกำลังใจให้เป็นสมาธิ เรื่องการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธินี่มีความสําคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอนาปานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวแล้วก็จริตหกประการใคร่ครวนไว้เสมอจงอย่าเป็นผู้ยอมแพ้นิวรนนี่อันดับต้น อันดับต้นถ้าเรายอมแพ้นิวรณ์เราก็ไม่สามารถจะสรงฌานได้นั่นก็จงอย่าเป็นผู้ยอมแพ้กิเลสถ้าเรายอมแพ้กิเลสแล้วก็ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้คุณธรรมที่เป็นเครื่องบำรุงใจดูตัวอย่างท่านมหาบานที่ผ่านมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ <c oughs> ใช้กําลังใจส่วนนี้ให้เหมือนท่าน จงคิดว่าท่านเป็นคราวาสท่านเป็นกุดุมภีร์หรือว่าเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มากท่านยังสามารถตัดสินใจอย่างนั้นได้และก็เราถ้าจะกล่าวกันไปก็ดูว่าท่านมีกี่นิ้วเรามีกี่นิ้วเรือว่าท่านมีรูปร่างลักษณะอย่างไรมีอาการสาริสามหรือสาริห้า ความจริงท่างก็อมีอาการสามสิบสองเป็นร่างกายเท่าเราเราก็มีอาการสามสิบสองท่านกินข้าวเราก็กินข้าวท่านเป็นคนเราก็เป็นคนแต่ถ้าหาว่าท่านเป็นคนดีได้เราเป็นคนดีไม่ได้มันก็เลวเกินไปนี่ขอท่านหลายตั้งใจฟังเรื่องของท่านแล้วก็จำนำไปนำมาไปประพฤติปฏิบัติด,ด้วย สำหรับปฏิปทาของท่านพเท่าแได้ความจริงมีหลายคนเดาว่าเป็นเรื่องคนนั้นเดาว่าเป็นเรื่องคนนี้นี่ความจริงไม่เป็นใช่เรื่องของคนคนเดียวมันเรื่องของบุคคลกลุ่มหนึ่งที่เอาจริงอาจังในอนาณาในอดีตที่ใกล้ปัจจุบันนั่นเอง <c oughs> อดีตแต่ว่าใกล้ปัจจุบันไม่ใช่อดีตนานมันแล้วทิ้งชาติก่อน สำหรับปฏิบทาของผู้เท่าตอนนี้เราก็มาพูดถึงว่าตอนที่ท่านกลับวัดเพื่อนที่ปฏิบัติปรรถนาสาวกภูมินั่นก็รับฟังจากหลวงพ่เนียมมาแล้วแล้วก็มาซ้อมกับุะชาท่านว่าจายเก่าเนื่อเดินท่องเที่ยวไปหาบรรดาพระผู้ทรงคุณธรรมพิเศษที่เราเรียกกันว่าพระรานาร แต่ว่าสมัยนั้นเราก็ไม่ทราบกันว่าพระอาหารหันต์เพราะไม่มีใครปิดป้ายไว้ที่หน้าวัดแล้วก็ไม่ปิดป้ายไว้ที่หน้าอกว่าท่านเป็นพระอาหารหันต์แต่ความจริงท่านเป็นผู้หมดกิเลสแล้วตามที่เขาทราบกันตอนหลังเพราะนั้นว่าพระสมัยนั้นท่านปิดกันท่านเก็บดีของท่านไว้เป็นเครื่องทรงความดี <c oughs> ไม่เช่าดีมาที่วางกลางถนนให้คนเหยียบเล่นเมื่อศึกษามาหลายหลาอาจารย์กี่ร้อยกี่สิบอาจารย์ก็ตามพูดเหมือนกันหมดเมื่อรับการยืนยันมาเหมือนกันกำลังใจก็มีท่านกลับมาท่านก็ใช้สมาธิตั้งแต่ต้นถึงสมาบัติแปดถอยหลังมาทรงอภิญญาใช้มโนวิธิต ความจริงท่านมีอภิญญาใหญ่แต่ว่าใช้อภิญญาเล็กใช้มนโนวิิฉิท่องเที่ยวไปตามจุดต่างๆที่ท่านเคยได้ฟังรัชจนีพูดไวในบันทึกเสียงตามนั้นนั่นแหละตามสายนั่นแหละแล้วก็ไปศึกษาต่อลงมาในที่สุดภายในริชาเพื่อนทั้งสองก็บรรลุมรผลเป็นอรหัตผล แต่คนในตำบลน,นั้นจะรู้จักพระอรหันต์ก็ไม่มีจะรู้จักท่านทั้งสามนี้ทั่วเป็นพระเจดจะดีสักหน่อยหนึ่งก็ไม่ปรากฏมีแต่เขาเหยียดหยามดูถูกดูหมิน่นได้เหตุนานา,นาประการนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีกิเลสอยากจะไปอเวจีมหานรก เมื่อเขาต้องการอย่างนั้นก็ไม่มีใครห้ามเขาได้สำหรับอีกท่านหนึ่งท่านโบเทาผู้เป็นยาของต้นบันทึกท่านเล่าให้ฟังต่อว่ามาว่าสมัยนั้นท่านก็มุ่งหน้ามุ่งตาปรรถนาพุทธภูมิทำทุกอย่างเพื่อความเพื่อรบรรลุมรคผลเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการกำลังใจมุ่นมันประกอบความดีหลายประการ รวมความมาทุกอย่างที่คิดว่าดีตามที่ครูบาอาจารย์สอน <c oughs> คำว่าครูบาอาจารย์สอนนี่ก็หมายตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาตามพระธรรมวินัยคือตามตำรับตำราบ,บ้างตามคำสอนของพระคูอา,อาจารย์บ้างตามปฏิปทาที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนบ้างทาทุกอย่างเสียสละทุกอย่าง ตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่เป็นไรขอให้บรรดาพิสุทธิ์สมณีด้วยกันมีความสุขขให้ชาวบ,บ้านมีความสุขที่อยู่ที่อาศัยของตนปล่อยรกนรังกาแต่ว่าที่อยู่ที่อาศัยข้อบุคคลอื่นสร้างสร้างสมทำความสะอาดสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นทั้งภายในวัดของตนเองแล้วก็ภายนอกวัด แต่ได้ว่านดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายนิวัานดาท่านพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่านาติโลกีอนินทิโตคนที่ไม่ถูกนินทาว่าร้ายเลยไม่มีในโลกนี่เป็นเรื่องจริงท่านไปสร้างความดีที่ไหนก็ถูกเขาด่าที่นั่น ถ้าเรื่องนี้บรรดาท่าหนหลายท่า็เขาทำปฏิบัติมาบ้างกระทบบ้างจนถือว่าเป็นเรื่องปกติสร้างบทวิหารการปรเรียนให้เขาสร้างเส้นลายการ,รเรียนให้เขาสร้างที่อยู่ที่อาศัยให้เขาสร้างความสุขความเจริญทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมอะไรที่ไหนที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ความสุขของตนเองไม่ได้เคยคิด คิดอย่างเดียวว่าเรามุ่งมั่นเพื่อพระโพธิญาณเรามีความต้องการอย่างเดียวจะสร้างสรรค์บุคคลอื่นให้มีความสุขความลำบากแค่นี้ไม่มีความหมายต่อไปเราจะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อพระโพธิญาณแล้วได้ว่าบรรดาท่านหลายอาศัยทำอะไรให้แก่นคนที่มีกิเลส ถ้าเราจะหวังเอาดีกับคนที่มีกิเลสแล้วขอท่านหลายโปรดจําให้ดีจงอย่าคิดเพราะว่าคนที่มีกิเลสมีความมุ่งมั่นอยู่คือหนึ่งหวังประโยชน์ส่วนตนในตอนต้นถ้าใจช่วยเราเขาก็หวังผลตอบแทนถ้าผลตอบแทนตามความประสงค์ของเขาไม่ได้ไม่ชาเขาก็เลิก แต่เขาไม่เลิกเปล่าเขาก็ชวนให้คนอื่นเลิกไปด้วยชวนให้คนอื่นเลิกไปก็ยังไม่พอยังไปแนะนํายุยงส่งเสริมบุคคลอื่นไม่ร่วมมือในการปฏิบัติความดีท่านบูทาภูนี้ถ้าบันทึกไว้ว่าท่านโดนทั้งครวาสทั้งพระจึงกระทั่งในที่สุดระยะการผ่านไปใกล้จะยี่สิบพรรษา ใกล้จะครบหรือวิียไม่กี่เดือนท่านก็นวันนั่งใครควนดูว่าโอนอนอนี่เราตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชนเพื่อเพื่พมพิสุสมันเนนการสร้างวัดสร้างว่าเป็นสาธารณประโยชน์ของคนทั่วไปไม่ใช่เฉพาะพระพ่อ,พอ,พอเนน นึนก็าทำเพื่อการสงเคราะห์บรรดาพิสุทธิ์สมนเณรส่วนใหญ่ตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่สำคัญหวังตั้งใจเขามีความสุขพระทั้งที่มีความรู้ดีในด้านปริยัติบางท่านก็มีศักดิ์ศรีสูงมียศมีตำแหน่งสูง ต่างคนต่างก็รวมกันกินโต๊ะท่านช่วยกันประนามหาทางกล่นแกล้งโดยการทั้งปวงจกาทั้งตัวท่านเองที่เคยเล่าไฟฟังว่าเคยคิดว่าคนประเภทนี้มันน่าจะเก็บลงรม้ใต้ดินนั่นดีกว่าแต่ถ้ามามองดูตัวเห็นว่าห่มผ้าเหลือง คลำดูหัวผมสั้นคลำดูคิ้วคิ้วไม่มีก็มาตัดสินใจทีทีว่าเมื่อเขาเลวเราจงอย่าเลวตอบท่านก็นั่งนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าน่ทรงดีแสนดีคนจะดีเกินพระพุทธเจ้านั้นไม่มี เพราะอะไรพระวันหนึ่งพระองค์ทรงตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉตปราหารเป็นพระอรหันต์ที่มีความสุขเมื่อพระองค์มีความสุขแล้วก็ต้องทนกับความเหนื่อยอยากนอนกลางดินกินกลางทรายนอนในป่านนอนในเขาข้าวที่จะฉันเข้าไปก็เลือกไม่ได้ทั้งๆท,ที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์สุคุมารชาติถ้าไม่บวชจะมีความสุข แต่นี่ท่านสละสุขส่วนที่เป็นโลก,กีวิสัยมาสแสวงหาสุขเป็นโลก,กุตรธรรมพระองค์จึงได้มีพระมหากุณาที่คุณสอนใครต่อใครโดยไม่มีสินจ้างรางวัลแต่ถึงกระน,นั้นเทวทัตซึ่งเป็นญาติกันแท้แท้ก็ยังหาทางกล่นแกล้งทำลายล้างพระองค์ด้วยการทั้งปวง วันเทรมดดาประชาชนบางหมู่บางเหลา่าหรือคณาจารย์บางคณะหรือทุกคณะก็ตั้งใจทำลายท่านโดยการต้องปวงเหมือนกันอย่าไปที่ไหนมีคนเขาด่าเขานินทาที่นั่นท่านจะไม่คิดว่าองค์สมเด็จพระพักกวันซึ่งเป็นพระพุทธบิดาถูกมาแบบนี้องค์สมเด็จพระจินศีก็ไม่ทรงท้อถอย กลับมุ่งมั่นสงเคราะห์บุคคลนั้นหลายให้มีความเข้าใจในเรื่องของความสุขและความทุกข์แล้วก็เรานี่ยังถูกทำร้ายระถ้าถูกประทุสลายด้วยวาจาด้วยการกันแก,กล้งจากบรรดาเพื่อนบิสุขสมันนยในะครวัดที่เราสร้างสถานที่ให้อยู่ให้อาศัยให้ปัจจัยเป็นเครื่องบริโภคมีความสุข ที่เราถูกนี่ไม่ถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าขนาดพนางมาคณิยาจ้างคนติดตามดา่าจะไปเทศที่ไหนก็ยืนด่าที่นั่นบิณฑบาตท,ที่ไหนก็ด่าที่นั่นทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระพระุทธกวันก็ยังไม่ทอ้อถอยทําไมเราจริงจะไปคิดทําลายล้างบุคคลประเภทนั้นถ้าคิดต่อไปว่าคนชั่วไม่มีที่ไหนที่นั่นก็หาคนดีไม่ได้ เพราะต่างคนต่างมีความสุขเสร็จแล้วขึ้นชีวสุขในปัจจุบันเป็นเครื่องพอก็ไม่แสวงหาความสุขยิ่งไปกว่านั้นจึงมาตัดสินใจว่าคนช่วัทั้งหลายเหล่านี้เป็นครูของเราที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกล่าวว่านัติโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทานไม่มีในโลก เมื่อตัดสินใจแบบนี้แล้วก็วางภาระไม่สนใจกับคำดา่าไม่สนใจกับคำสรรเสริญพยายามมุ่งมั่นทำความดีต่อไปแต่ต่อมาหลังจากนั้นแล้วก็มีความเบื่อหน่ายจุดหนึ่งคิดว่าชีวิตเดียวของเราเท่านี้โลกยังสร้างความทุกข์ให้แกเราขนาดนี้ ถ้าเาับราถนานพระโพธิญาณต่อไปก็จะต้องเกิดอีกกี่แสนกลับก็ไม่ทราบหมายความไม่รู้นี่มันจะเกิดอีกกียสงงขยกับอีกกี่แสนกลับแต่และกลับอาจจะเกิดหลายครั้งแต่และคราวก็จะถูเรื่องราวแบบนี้นี่ท่าทางไม่ดี พระอุปชาบอกแล้วว่าหลังจากบทแล้วยีสิบปีไปความปรารถนาทุกอย่างที่เธอตั้งใจไว้จะสำเร็จผลเช่นั้นจึงคิดว่าการที่จะทำตนให้ปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่เป็นเรื่องขอลาพระโพธิญาณเพื่อจุดธูปจุดเทียนนมัเสกการพระรัตนตรัยลาพระโพธิญาณ ในขณนะนั้นเองก็ปรากฏว่ามีพระลอยมาในอากาศมีฉับพันรังสีรัศมีหขการพวยคุ่งออกเข้ามายืนใกล้เขาทราบว่าพระองค์นั้นเป็นใครสพระองค์ทรงแย้มพระโอษฐแล้วงตัดว่าสัมเกสีเธอปราตนามพระพธญาณมา มีเปอร์เซ็นต์เข้าไปทั้งแปดสิบเปอร์เซนแล้วถ้าเธอจะลาทำไมไม่ลาซิ่มันหลายร้อยชาติมาแล้วถ้าอารมณ์สาวกกูะพู่ของเธอ,เธอเต็มแล้วเต็มมันนานแล้วเวลานี้มันเลยเข้ามาแล้วจวนจะบรรลุอวิเศษสมาสัมโพธิญาณชาติที่จเพิ่งเกิดต่อไปเพียงเจ็ดชาติเท่านั้นทนไม่ได้หรือคอให้ทนต่อไป ท่านบอกว่าพอฟังคําเท่านั้นใจก็อ่อนราธนาพระโพธิญาณต่อไปมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามจริยาของพระโพธิสัตว์มาอีกหนึ่งปีทนไม่ไหวอีกดูวดาพระบรรดาครวาะรุกรานเต็มทีอ้าวลาใหม่ท่านก็ตรัสอย่างนั้นตั้งต้นกันใหม่ว่าไปอีกต่อมา ในข้างหลังที่สุดที่ปรารถนาที่ไม่ต้องการพระโพธิญาณนั่นก็คืองานของคณะสงเกิดขึ้นในดินแดนแห่งหนึ่งที่เป็นความร้ายแรงที่สุดเพราะว่าพระผู้ทรงศักดิ์ในเขตจังหวัดนั้นลุกรานพระผู้น้อยเข้าปล้นทรัพย์สินของวัดต่างๆ โดยใช้อำนาจของตนที่มีอยู่ยึดทรัพย์สินต่างๆของวัดต่างๆถ้าจะาวาดวัดไหนฝ่าฝืนก็สั่งถอดเสบ้างสั่งพักบ้างจับศึกเสบ้างทั้งๆที่ททยาตัวไม่เต็มใจยศึกเมื่อดนกิจแบบนี้เข้ามองเห็นกิจวาโอหนอทำไมพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจึงมีจริยาร็วอย่างนี้ หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติมีอยู่ในงานนั้นพาะเป็นหน้าที่ส่วนเป็นหน้าที่โดยตรงจึงหาทางสืบสวนสอบสนเหตุต่างๆว่าพระที่ทําตนเป็นโจรท่านนี้ท่านเอาอํานาจมาจากไหนลุกรายเขายึดทรัพย์สมบัติต่างๆของวัดทั้งหลายซึ่งเป็นของสงอาไปเป็นสมบัติส่วนตัว ซื้อขายจ,จ่ายแจกทำแบบคารวะขุดกรุเขาบังทำลายพระพุทธรูปซะบ้างทำทุกอย่างที่มันจะพึงได้มาเป็นประโยชน์แต่เขาก็ไม่มีโทษถูกฟ้องร้องเข้าไปเมื่อไรก็ปรากฏว่าท่านผู้นี้ได้รับยศเลื่อนยศเมื่อนั้นสืบไปสืบมาพบต้นตอใหญ่มีตำแหน่งใหญ่ในคารบริหารคณะสงฆ์ พอทราบกิจนี้จิตก็ตกลงกำลังใจตกคิดว่าปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่ได้แล้วที่องค์สมเด็จพระบทิบแก้วทรงยับยัง้งนั่นเป็นความดีแต่ถ้าว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวแล้วก็ประสบกับความชั่วขนาดนี้ถ้าต้องเกิดอีกเจ็ด ครั้งมันไม่ยิ่งไปกว่านี้แล้นี่ชีวิตเดียวเท่านี้ยังทนไม่ไหวในขณะนั้นจึงได้ตั้งใจลาพระโพธิญาณต่อไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตัดสินใจเด็ดขาดที่แม่องค์สมเด็จพระบรมโลกกกน,นาดยับเร่งฉับพันณรังสีรัศมีอุเบการปรกากฏหน้าเจ้าพ่อหน้าของท่านยับยั้งเพียงใดก็ตามท่านก็ไม่ยอม เพราะว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวทนไม่ไหวถ้าพระเน่าอย่างนี้ชาตินี้ชาติเดียวไม่เป็นไรข้างหน้าถ้าไปพบพระเนา่าแบบนี้อีกดีไม่ดีจะกลายเป็นสัตว์ในรกไปเพราะว่าท่านที่ปรารถนาพระพุทธญาณไม่มีโอกาสเป็นพระเรียเจ้ายังฆ่าคนได้ยังทำอันตรายชีวิตเขาได้ ถ้าบังเอิญนิสัยเก่ามันกลับมาเมื่อไรเมื่อนั้นแหละก็หมายถึงว่าต้องเข้าคุกเข้าตารางกันเวลาตายก็จะลงอเวจีมหานรกขอลาไม่ขออยู่ต่อในเมื่อตั้งใจจริงๆท่านก็ไม่ขัดจึงได้มีพระพุทธธรรมตรัสว่าสัมภกสีเธทปรัตนาพระโพธิญาณมา แะ่นั้นเมื่อลาก็ต้องทำกิจของมโพธิญาณต่อไป12ปีถ้ากิจนั้นหมดเมื่อไรจบเมื่อไรแล้วกิจส่วนตัวของเธอจบแล้วจงทำกิจเขาปฏิญาณต่อไป12ปีภายใน12ปีนี้จะตายไม่ได้ก็แปลกใจนี่เป็นเขาเห็นเขาห้ามอยู่กันนี่เขาอยากให้ตายนี่ห้ามตาย ก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็ช่างเถอะระยะสิบสองปีดีกว่าเจ็ดชาติเพราะหนึ่งชาตินะั้นมันหลายสิบปีหลายร้อยปีถ้าไปเกิดต้นกับก็เกิดเป็นกลับกับไอ้เกิดนี่อายุปเป็นหมื่นหมื่นปีมันก็แย่ก็รับคําเมื่อรับคําแลบรองก็มีพระพุทธบัญชาว่าสัมภเกสี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกลางวันเธอจะมีกิจอะไรก็ตามกลางคืนไม่จะมีแข่คุยเดึกๆเจ้าจงละกิจนั้นเสียเมื่อถึงเวลาสี่ทุ่มจงเลิกการติดต่อกับแขกเข้าทำกิจส่วนตัวให้เคร่งครัดในบันทิกของท่านได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสุนรสมสวร์ เวาลาพุทธภูมิแล้วโอกาสที่จะบรรลุมาผลขั้นทนี่สุดจะมีไหมท่านบอกว่าตามกระแสขององค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงตรัสมาเวลานี้เธอเทียบสตากตุงอารมณ์จิตเวลานี้เทียบสตากตุงคําว่าสตากตุงก็หมายความว่าต้องเกิดอีเจชาชิคคาว่าเจตชติในที่นี้หมายถึงว่าเป็นผสมดา โสดาปฏิผลเบื้องตนพระโสดาบันแบ่งเป็นสามชั้นคือเอกวิชีอันดับสูงสุดจิตละเอียดที่สุดเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวโกลังโกละมีจิตระดับกลางเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติสตาร์คาตงเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติก็แปลว่าจิตเทียบเข้าพระโสดาปฏิผลอันดับต้น ยินีกราบทูลองค์สมเด็จพระทศพลต่อไปว่าถ้าจะปฏิบัติเป็นแล้วกิจในพุทธศาสนาจะจบเมื่อไหร่ตามภาพนิมิตรขององสมเด็จพระจอมใจนี้พูดกันตามบันทึกของท่านผู้เฒ่าต่างกล่าวว่าถ้าเธอขยันหมั่นเพียรดีใช้จิตให้พรอเหมาะคนดีคือเป็นมัชฌิมาปฏิปทา ไม่ขยันเกินไปไม่ขี้เกียจเกินไปอย่างเร็วเธอจะได้บรรลุจบกิจของเธอภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ถ้ากำลังใจของเธอย่อหย่อนเธอก็จะจบกิจของเธอภายในเดือนพฤศจิกายนปีหน้าเดือนที่ท่านบอกนั่นเป็นจนจะถึงเดือนกรกฎาคม เป็นประมาณกลางกลางเดือนมิถุนาก็เป็นว่าท่านก็ดีใจคิดว่าปีนี้หรือปีหน้าก็ช่างปะไรถ้าเราจะมีโอกาสจบกิจพระพุทธศาสนาอย่างกับเพื่อนสองท่านอันนี้เป็นความดีจึงได้รับปากพระองค์สมเด็ดปจปินาสีว่าถ้าหากว่าข้าพระพุทธเจ้าบรรลุมรรคผลตามที่พระองค์ทรงตรัส ก็ยะขอปฏิบัติตามพระพุทธฎีกาทุกประการภายในทิบสองปีที่กล่าวนั้นจะไม่ยอมเข้าสู่พระนิพพานจะยากจ,จะลาบากเพียงใดก็ตามทีจะขอสนองคุณองค์งคสมเด็จพระจินทศีด้วยชีวิตหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงย้ำพระโอษฐ์ว่าดีแล้วสัมภเกสี ผลที่เธอมีความตั้งมนโนปฏิทานปัถนาไว้จะไม่ช้าไปกว่านั้นตามที่กล่าวไว้ฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถือว่าเธอลาจากพุทตภูมิมีจริยาของสาวพภะภูมิต่อไปฉะนั้นเวลาสี่ทุ่มทุกคืนจงเข้าห้องนมวัสก,การพระและตั้งใจปฏิบัติตามกระแสที่จะทรงตัดสังส่งสอน้วยพระองค์เอง นีระบรรดาท่านพุทธบริษัทแั่งหลายปฏิบัติธรตอนปลายของท่านบุตรเท่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแต่เห็นกําลังใจของท่านบุตรเท่าใช้กําลังใจอย่างไหนจึงสามารถบรรลุมรรคผลถึงที่สุดได้แต่ความจริงมรรคผลขั้นที่สุดขั้นอาราตผลของท่านไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีหน้าตามที่ได้กล่าว และก็ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีปัจจุบันที่แังกล่าวเป็นการจบกิจเพีงแค่เดือนกรกฎาคมนั่นเองอารบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะคุยกันนี่ก็หมดไปเสียแล้วขอบรรดาท่านทั้งหลายผู้ปริษาวคององค์สมเด็จพระบรทิพแก้วจงยึดปฏิบัติทาของท่านมาหามาหาบาล ตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นปฏิบัติตนให้เข้าถึงมรรคถึงผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดและตามที่ท่านทั้งหลายมุ่งหมายไว้ต่อที่นี้ไปขบันดาแห่พุทธบริษ,ษ,ษัททั้งหลายจงตั้งอยู่ในอุยาบทสี่อย่างใดอย่างหนึ่งคือนั่งนอนยืนเดินตามความต้องการของท่านจนกว่าถึงจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสด